ฮัลโหล
ครับผม นมัสการครับพระอาจารย์
อ้าว โอเค ฮอดเวลาแล้วเนาะของเฮา
<laughs> โค้งสุดท้ายแล้วพระอาจารย์มื้อนี้
แม่น
ครับผม
พร้อมแล้วบ่
ก็พร้อมตัว เมื่อเช้าบ่ได้รับสาย โทรมาดึกๆ โพด บ่นอนบ่ทันได้ตื่นอยู่
โอ้ย ข้าแต่ไปเกี่ยวหญ้าให้ควายวะ <laughs> เดี๋ยวของเฮาเด้อ ที่ลงคลิปแรกไป
ครับ
ผู้เฒ่าสองคน
ครับ
ไปเอาเงินประชารัฐกับคนละครึ่ง แม่นบ่
ครับ
ที่ลงคลิปไป เดี๋ยวเฮาเอาเป็นทางการเลย เฮาบ่ต้องไปตีปัญหาหลาย ตอนนี้เลขผู้เฒ่าสองคนน่ะ ข้อยได้มาใหม่อีกเป็นชุดหนึ่ง เดี๋ยว พญาที่ข้อยบ่ต้องเว้ายาว คืออยากให้เอฟซีทางพ่อใหญ่ที่ แล้วก็ที่ติดตามช่องบ่าวที่หรือพ่อใหญ่ที่เนาะ
ครับผม
เลขที่พระธุดงค์ตาทิพย์ที่ให้ไป 306 แม่นบ่
ครับ
มันสิมีเข้ามาว่าเลขเก่านำนะ 369
369
กับ 306 นั่นแหละ ที่ข้อยเคยเว้ากับเจ้าตอนนั้น เจ้าว่า ข้อยว่า 6 มันสิอยู่หลัง 9 บ่มี มันมาขึ้นเป็น 96 แม่นบ่ตอนนั้น
ครับ
ที่เจ้าบอกว่ามันบ่แม่นบ่ว่าจ้านะ 9 เป็น 6 บ่ ข้อยบอกว่า 9 บ่มีดอก เขามันกระเด็นออกไปพุ้น
ครับ
96 แต่งวดนี้จะให้เป็น 69 9 มี เพราะว่าหนึ่ง ประเทศไทยเฮามันมีหนึ่ง พระพันปีหลวงเนาะ ได้สิ้นพระชนม์ไป มันมีอายุ 93 แม่นบ่
ครับ
ข้อยก็ยิงออก 93 นี่รับรองว่าอั้น
<laughs> บ่
แม้แต่ 89 ก็อั้นคือกัน ที่เฮาลงคลิปไป 24 ก็ออกลาวไปแล้ว
ครับ
ข้อยเลยยกเลิกเบิดตัวนั้น เทซื้อไปแล้วก็ดีใจนำทุกคน มั่นใจว่าเลข 24 มื้อวันลาวเสีย
ครับ
แต่ข้อยสิให้ในนิมิตฝันที่ออกมาคือพระเจ้าอยู่หัว ร.9
ครับ
มาฮับ
ไอ้นี่
มาฮับ
ไอ้นี่นิมิตฝันใหม่บ่
แม่น มาฮับพระราชินี ไปวิมานที่เพิ่นอยู่ เพิ่นสร้างบารมีเนาะ เพิ่นทุกภพทุกชาติแล้ว ลาวเกิดมาก็เป็นกษัตริย์ตลอด แม่นบ่
ครับ
ร.9 มา กลับมา คำว่ากลับ ร.9 แปลว่าหยัง ร.9 กลับคือกลับหัวเป็น 6
ครับ
พระราชินีอายุ 93 เอาเลข 6 มาแทรกตรงกลาง โอเค แค่นี้ ตีปัญหาบ่ยากเลย ข้อยมักสามหน้าตลอดเลยเด้ คันข้อยลงคลิปกับช่องบ่าวที่เนาะ
ครับผม
มีแต่ 306 369 วะเนี่ย <laughs> ที่สามหมดปี เอฟซีทางช่องเพิ่นก็โทรมาหลายสายอยู่ ประมาณ 30 งวดนี้น่าจะเบาบางเนี่ย ทางสุพรรณเนี่ย ทางนครศรีธรรมราช เชียงใหม่
ครับ
ได้อยู่ดอก
สรุปแล้ว
ข้อยก็บอก ข้อยบอกตัวนี้แหละ แต่ให้บ่าวที่ลงไปว่าคลิปเลขของพระธุดงค์ตาทิพย์ให้ไป 306 เนาะ
ครับ
กับผู้เฒ่าที่ว่า 24 นั่นก็ มันบ่เป็นหยังดอก ประคองไว้ เพราะว่าเฮาลงก่อนเราเสียดอก แต่ข้อยสิให้มั่นใจที่สุดที่จะให้กันตอนนี้ คันบ่ออกจังซี่ เฮาเลิกคุยกันเด้อ บ่าวที่
ว่าจังไดก็
คือเซา
เซา เซา
เซาบอกหวยบอกอิหยังไปนั่นนะ เฮาเฮ็ดให้แต่เขาเสีย เดี๋ยวเขาคอมเมนต์มา เอ้ย ให้หวยกี่รอบไม่เคยถูก เฮาบ่ได้ไปบังคับเขาเด้เนาะ
ครับผม
เป็นแนวทางบัดนี้ แต่ว่าบางเทื่อมีโยมมาว่า เฮ้ย พระธุดงค์ตาทิพย์จังซั่นซี้ ให้มาสามสี่รอบไม่เคยถูกสักครั้ง เพิ่นว่า เอ้า ซวยเฮาอีก ซวยบ่าวที่นะ
ครับ
เจ้ามาเบิ่งดีแล้ว ได้มาคอมเมนต์มันก็ดี แต่ว่าคอมเมนต์ดีๆ เนี่ยได้อยู่บ่
<laughs>
สักวันหนึ่งก็ต้องได้เนาะ
ครับ
แต่งวดนี้พระธุดงค์ตาทิพย์ให้สองชุดสามโตเลย บ่ต้องสองโตนะ
ครับ
306 กับ 369
มันสิซื้อได้
ไอ้ 306 ตัวเก่าเลย แค่นี้เลย
มันติดหก ติด มันติดเก้า ติดสามนี่ยากอยู่เด้อ
คันสามโตบ่ยากดอก เพราะว่าเขาสิบ่เอาหกมา เขาสิเอาศูนย์ไปแปะ พระราชินีอายุ 93 แม่นบ่
ครับ
คันว่า 039 นี่ อันรับเรียบร้อย สามโต
ครับ
แต่เฮาสิเอาพระเจ้าอยู่หัว ร.9 มานำ เรากลับมาเอาพระราชินีไปอยู่วิมานเพิ่นอยู่เบื้องบน เบื้องบน หกกลับมาคือหัวกลับ
ครับ
ออกมาเจ้าห้ามขับรถหานำหาข่อยเด้
<laughs>
ข่อยบ่ได้ไปเฮ็ดไปที่หยังหลายดอก ข่อยก็เอาอาศัยความฝันก็นิมิตฝันนี่จอบเอาอีหลีเด้
ครับ
ให้ได้สามตัวให้ช่องบ่าวที่ได้มีชื่อมีเสียงเนี่ย
ครับผม
นี่พระธุดงค์ตาทิพย์ให้เลขมา 306 306 06 มันเริ่มดังอีกเด้
แม่น
06 มันสิเหมือนกันเยอะ ข่อยสิให้ 369 เลยบัดนี้ โตเก่าเลย เอา
อ๋อ
เดี๋ยวข่อยเหยียบอีก เหยียบเก้าไว้ เอา ข่อยยอมแพ้เจ้า เจ้าว่าเก้าไปเท่าว่าข่อยสิให้เก้าอยู่หลัง โอเค
ครับผม
เออ ให้ 6 อยู่หม่องกลางอีกเด้
ครับ
ข้อยถิ่ม 6 บ่ได้งวดนี้
อ๋อ
โอเคเนาะ
ครับผม ครับ
เออ แล้วก็ไอ้ระวังไอ้ 16 นำเด้อ
โอ้ เห็นสิ 16 มันก็สิโตเก่าคักกระดักกระดอก
เออ เอาเบิดแหละ ข้อยสิฉีกเบิดเก่าๆ นะ
โต
มันสั่นข้อย
โตที่พระอาจารย์เน้นก็คือ 306 กับ 369
แม่น
โตเก่ากับ 24
แม่น โอ้ย ตัวเก่า 24 มันออกลาวไปแล้ว
มันก็สิออกได้หมดนั่นแหละ เขาเอาใส่หมดสุดโตเลย
บ่เอา ข้อยตัดออก ข้อยมั่นใจในสิ่งที่ ถ้าที่เพิ่นติดตามช่องบ่าวทีเนาะ
ครับ
ข้อยขออนุญาตว่า 306 กับ 369 นี่ คือเลขบน
ครับ
เลขล่าง 16 กับ 06 นี่แหละ ข้อยอยู่หม่องนี้ คันว่าเฮาออกมา 369 มันสิออก 06 ในบัดนี้ล่าง มันอยู่นี่นี่เลย เลข
ครับผม
มันกองอยู่เอเหล่อยู่นี่
ครับ
โอ้ เจ้าขับรถมาหาข้อยนี่ นี่กองเอเหล่อยู่ในสระนี่ <laughs> มันอยู่เลขเก่า
ๆ ครับผม ครับ
เอา ฉะนั้นก็อวยพรให้บ่าวทีเดินทางไปไสหาคลิปก็เดินทางปลอดภัยเนาะ
ครับผม
ทั้งคนสุรินทร์อยู่ไสก็ได้
ครับ
ก็ให้มีความสุขความเจริญที่ได้ยินเสียงพระธุดงค์ตาทิพย์ก็ให้เบิดหนี้เบิดสินดังใจเจตนาทุกประการเนาะ
ครับ
ด้วยอายุ วัณโณ สุขัง พลังเนาะ
ครับผม
สาธุ อ่ะ
นมัสการครับ
ครับ สาธุ
ครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ นี่เป็นตัวเลขคลิปแรกนะครับ ที่พระอาจารย์พระธุดงค์ตาทิพย์เพิ่นให้มาเนาะนะครับ ก็เป็น 306 24 และก็ 98 นะครับท่านผู้ชม ล่าสุดนะครับ เพิ่นก็มั่นใจอีกนั่นแหละ นะครับ เอา มันบ่มีหม่องเขียนเนาะ แอดสิเขียนไว้ข้างๆ นี่แหละ เพิ่นให้มาที่ 369 นะครับ แล้วก็ 16 ว่าซั่น โอ้ มันสิมาหยังที่ตัวเก่าๆ แท้ <laughs> นะครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะนะครับท่านผู้ชม เพิ่นฝันจังใดเพิ่นก็ให้มาจังซั่นเนาะนะครับ เพิ่นก็บ่ได้ฮู้ดอกว่าเลขมันสิออกตัวใดนะครับ ก็ต่างคนต่างหานั่นแหละ แอดก็ไปสอบถามความฝัน เพิ่นก็เว้าสู่ฟัง เพิ่นได้จังซี่นะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมแล้วนะครับ ว่าสิมักเลขตัวใดเนาะนะครับ ก็ในซอกโลกนี้นะครับ แอดว่าบ่มีไผฮู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดนะครับ <laughs> นะครับ ฉะนั้นก็ใช้ดุลพินิจ ใช้วิจารณญาณในการรับชม บ่ต้องดราม่ากับแอดนะครับ แล้วก็ผู้เพิ่นให้เลขเนาะนะครับ เฮามักเฮาจั่งเอา บ่มักข้ามนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าก็ขอให้ทุกท่านจงเสพข่าวนะครับ ให้มันถืกใจเจ้าของก่อนค่อยซื้อนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขแนวทางของปู่พระธุดงค์ตาทิพย์เนาะนะครับ หมานๆ สู่ผู้ทุกคนครับผม สวัสดีครับ